เชื่อหรือไม่ว่าเหตุผลหลักที่ผู้หญิงถึง 80% เลือกที่จะนอกใจนั้นไม่ได้มาจากเรื่อง sex เลยแม้จะน้อย นักวิจัยด้านความสัมพันธ์ พบว่าการขาดความผูกพันทางใจต่อคู่ครอง คือเชื้อเพลิงหลักที่นำไปสู่การนอกใจ งานวิจัยทางจิตวิทยาชี้ว่า ผู้หญิงมักจะแสวงหาการเติมเต็มทางอารมณ์ ความรู้สึก เมื่อรู้สึกว่าตัวเองถูกมองข้าม หรือไม่ได้เป็นที่ต้องการจากคู่ของตน นี่คือความแตกต่างอย่างชัดเจนจากการนอกใจของผู้ชาย ซึ่งส่วนใหญ่มักมีแรงจูงใจทางเพศเป็นหลัก ภาวะความเหงาทางอารมณ์นี้กระตุ้นให้สมองหลั่งสารโดปามีน เมื่อได้รับความสนใจและการรับฟังจากผู้อื่นทำให้รู้สึกดีก่อนจึงคิดเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ ความรู้สึกเหมือนมีคนมองเห็นคุณค่านี้เอง ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ใหม่พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว สถิติจากนักบำบัดเผยว่า คู่รักที่ประสบปัญหาเหล่านี้มักมีความบกพร่องในการสื่อสาร และใช้เวลาร่วมกันน้อยมาก หากความสัมพันธ์ของคุณกำลังขาดการเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน อาจถึงเวลาแล้วที่ต้องหันมาใส่ใจคนข้างๆ ก่อนที่จะสายเกินไป